ก่อนที่จะมีการเจรจากันในรอบที่สองนะครับฝากฝั่งของอิหร่านก็ได้ออกมาประกาศชัดนะครับว่าถ้าคุยกันเนี่ยก็คุยกันเรื่องของโครงการนิวเคลียร์นะครับให้ให้เห็นกันชัดๆเลยว่าอิหร่านเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะพัฒนานิวเคลียร์เพื่อการสู้รบนะครับแต่ว่าเป็นการพัฒนานิวเคลียร์เพื่อพลังงานและความมั่นคงในประเทศนั่นเองนะครับแล้วก็ตัดความเป็นไปได้ที่จะคุยกันเรื่องอื่นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการปลดอาวุธนะครับหรือว่าคลังแสงขีปนาวุธทิ้งตัวของอิหร่านนั่นเองนะครับซึ่งเมื่อวานนี้เองเนี่ยก็พีก็มีพิธีสำคัญเกิดขึ้นที่อิหร่านนะครับมีพิธีสถาปนานะครับเป็นการเฉลิมฉลองที่ครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปีของการปฏิวัติอิสลามในอิหร่านนั่นเองซึ่งประธานาธิบดีมาซูด เปเซสเคียนเนี่ยก็ได้ประกาศชัดเลยนะครับว่าจะไม่คุยกับสหรัฐเรื่องของการปลดอาวุธนะครับหรือว่าคลังแสงอิหร่านนะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นเส้นแดงที่ขอขีดไว้ชัดเจนส่วนเรื่องอื่นเนี่ยอยากจะมาตรวจสอบนิวเคลียร์ตรวจสอบได้เลยนะครับจะได้เห็นความจริงใจแล้วก็ชัดเจนนะครับว่าอิหร่านนั้นไม่ได้ต้องการจะพัฒนานิวเคลียร์นะครับหรือว่าพัฒนานิวเคลียร์เรื่องของการสู้รบแต่ว่าเป็นเรื่องของพลังงานเป็นหลักครับ ขณะเดียวกันนะครับคลังแสงขีปนาวุธของอิหร่านนั้นก็เป็นหนึ่งในคลังแสงขีปนาวุธที่ใหญ่ที่สุดในตะวันออกกลางถูกออกแบบมาเพื่อป้องปรามและตอบโต้สหรัฐรวมถึงชาติพันธมิตรในภูมิภาคขนาดของคลังแสงและขีดความสามารถนั้นมีการประมาณการนะครับว่าอิหร่านเนี่ยมีขีปนาวุธทิ้งตัวเหลืออยู่ในคลังแสงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน ลูกหลังจากการสู้รบและการเผชิญหน้าหลายครั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ส่วนระยะการยิงนะครับอิหร่านกำหนดเพดานการยิงไว้อยู่ที่ สองพัน กิโลเมตรตัวเลขนี้ก็คือครอบคลุมเป้าหมายสำคัญทั่วตะวันออกกลางเลยครับรวมไปถึงฐานทัพสหรัฐในอ่าวเปอร์เซียและดินแดนของอิสราเอลโดยมีเทคโนโลยีสำคัญก็คือไฮเปอร์โซนิกอิหร่านได้เปิดตัวขีปนาวุธฟัตตาซึ่งอ้างว่าเป็นขีปนาวุธความเร็วเหนือแสงสามารถหลบหลีกระบบป้องกันภัยทางอากาศสมัยใหม่ได้เป็นอย่างดีครับ แล้วก็มีรายงานนะครับว่าอิหร่านนั้นเก็บขีปนาวุธจำนวนมากไว้ในฐานทัพใต้ดินและอุโมงค์ลึกครับกระจายอยู่ตามจังหวัดต่างๆของประเทศนะครับเพื่อป้องกันการโจมตีทางอากาศเชิงรุกจากฝ่ายตรงข้ามนั่นเองครับ อีกหนึ่งเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญในตะวันออกกลางนะครับนอกเหนือจากการเจรจาระหว่างสหรัฐกับอิหร่านแล้วพาคุณผู้ชมจับตาไปที่เรื่องของ Board of Peace ครับผมหรือว่าคณะกรรมการสันติภาพนั่นเองนะครับ